ในคลิปนี้นะครับผมจะไปขโมยรถตำรวจเพื่อมาเรียกค่าไถ่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างได้เงินกับได้เข้าคุกผมจะได้อะไรคลิปนี้นะครับผมอยู่ในประเทศ WEEN CITY เป็นประเทศเปิดใหม่แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยตอนนี้เปิดรับสมัครหน่วยงานตำรวจจำนวนมากมีรถสวยๆรถแรงๆเพียบสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ วางดาบลงวางดาบลง
วางดาบลง
วางไม่ได้ ดาบมันติดหลัง
เอาออกมา
วางดาบลงวางวางดาบลง
เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็สวนหน้าให้เลย
วางลง
วางดาบลงเฮ้ย
ก็มาดิให้ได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 ้
เฮ้ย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 
ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็หลุดเหมือนกันเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้
เออรออะไรอะไอ้สัส
ก็พอกับเราเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
นั่นคือคุกเข่า
ขาเป็นไรอ่ะขา
คุกเข่า ธนาคารซื้อมีงูไหม
ขามีงู
รู้จักไหมสักอ่ะ
ตึ๊ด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  เอาเงียบทำไม งูไงงู
อ๋อ
ตีครั้งหนึ่งได้ไหมขอตี
ไม่ได้ไม่ได้
ขอตีหน่อยขอตีหน่อยครั้งเดียวครั้งเดียวครั้ง
ไม่ได้
โน่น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 
เดียวครั้งเดียว
โอ้ยโอ้ย อย่าดิ
กูไปไล่เหี้ย
มันหัวเราะอร่อยยิ่งหลายเลยว่ะ มันหัวเราะโคตรอร่อยเลยจี
ไอ้เหี้ย เราจะอยู่กับมันอีกนานปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออมึงก็ไปดีเหี้ย
เสียงไม่ไหวอ่ะ
ไปแล้ว
ไปด้วย
มันจะไปด้วยป่ะ
มันยังยังจะตามมาอีก
ไอ้เหี้ย
มึงชนมันดิมึงชนมันดิ
เอามันเอามันเอามันไปโดนจับด้วยกันไหมเอามันไปโดนจับกับเราไหม
มึงว่าไงวะ
เออ
ไม่หัวเราะ
มึงเอามันไปทำภารกิจกับเราไหม
เฮ้ยเหี้ยเรายังไม่ได้คุยแผนกันเลยนี่หว่า
เออใช่
เดี๋ยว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 เราไปดูลาดราวก่อนเพื่อนเราจะ
ขับรถคุยไปด้วย
มึงไม่ต้องเอาลาดเรามึงเอาไอ้ตัวหลังนี่ก่อน
ไปขโมยรถตำรวจ
เอาตัวหลังได้ก่อนมึงจอดให้มันชนดิจอดให้มันชนดิ อันแน่เออ
โอ้ใจเย็นโอ้
เออไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน นี่แหละนี่แหละ
ไอ้ มันตามมาเนี่ย
มันตามด้วยนะไอ้เหี้ยว่ะ
ไอ้เหี้ยรถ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 มี
เอาไง
กูเอง
มีตำรวจอยู่อย่าเพิ่งเอ็มเอ็มเอาคันขาวคันขาวขึ้นได้ปะ
กูเอง กูเอง กูเองเพื่อน
ไอ้เหี้ยล็อกคันนู้นน่ะ
อุ้ย ติ้วติดติดติ้วติดติด
เอาไอ้เหี้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
โอ้โหมันล็อกทุกคันเลยว่ะมึงต้องอันนี้เว้ยเวลาตำรวจจอดรถเราต้องไปหาเรื่องให้แบบให้มีคนไปแบบ
ใช่เราต้องให้
ให้มันเผลออะให้มันเผลอ
มัน ใช่ใช่เราต้อง
แบบไม่ล็อกรถอ่ะเฮ้ยมันโอ้โห
เมื่อกี้มันล็อกหมดแล้ววะไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงคันนี้คันนี้คัน
ไอ้รถตำรวจ
คันเหลือง
นี้เชื่อกู
รอ
คันเหลืองคันเหลืองคันเหลือง
ไอ้เหี้ยรถตำรวจหรือว่ารถแข่งเนี่ย
รถแข่งหรือเปล่าไอสัตว์
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันเก็บ
เหี้ย
เก็บด้วยมันเก็บด้วยปะน่ะ
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บไม่
โอ้ย ไอ้
มันซ่อมมันซ่อม
เก็บไม่เก็บ
โอ้ยเหี้ยเราอีโม่ไม่ไหวไอ้สัตว์ลืมไป
แล้วมาอยู่หน้าโรงพักด้วยนะ
เออ
มันตามมาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตามไม่ตามมันจอดรถอยู่หน้าโรงพัก
ไอ้สัตว์กูดูจากรถมันแล้วรถเราแล้วไอ้เหี้ย มันช่าง
มีเกมอะ
ว่าน่าจะเกมอะ
ต่างชั้นกันเหลือเกิน
มันไม่ล็อกหรอกคันเมื่อกี้คันเมื่อกี้ไม่ล็อกหรอกเชื่อกู
เรื่อง คันเหลืองเหรอ
เออ
เหี้ยเอาเอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเหี้ย
โอ้ตายกูจะตายกูจะตายเพื่อน
นี่มีตามมาปะเนี่ย
ละเศษซากโอ้ย ไอเอ็มมึงใส่หน้ากากทำเหี้ยอะไร
อ้าวกลัว
เอาไอ้เหี้ยมึงจะเป็นโจรขโมยรถมึงจะถอดทำเหี้ยอะไร
แอล
เออ
อ้าว แต่เอาไงเนี่ยไอ้เหี้ย
มันล็อกไอ้เหี้ย
มันล้อหมดเลยกูบอก
มันล็อกหมดไอ้เหี้ย
เอ็มมึงเราต้องไปไปคุยอ่ะไปชวนคุยอ่ะ
เอาไงดีวะกับ
ไม่ได้ว่ะไอ้
ไปหลอกล่อ
รถตำรวจเพื่อน
เหี้ย
คนหนึ่งอ่ะ
ตำรวจคนตำรวจคนตำรวจ
เอ้ยมันเก็บรถแล้วไม่
โอ้โหมันเจ็บว่ะ
เมื่อกี้รถอะไรครับคุณตำรวจ
เอาไม่เอา ไอ้สัตว์
รถคันตำรวจครับเมื่อกี้ใช่ครับใช่
ผมผู้เล่นใหม่ครับเอง
เพราะมันแรงแม่ครับ
ผมแบบผมอยากมาเป็นตำรวจอะไรก็ว่าไป
คันไหนคันคันนี้เหรอ
เย้เย้เย้โฆษณาวะ
ขอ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 ลองขอลองดูหน่อยได้ไหมอะผมอยากจะสมัคร ครับผมคันคันไหนก็ได้ครับ
ตำรวจมันจะให้ลองจริงๆเหรอ
มึงให้มันปลดล็อกก่อนมึงต้องให้
เออ
โหมึงดูดิอย่างจะรวดเลยไอ้เหี้ยกูว่ากู
มันขึ้นก่อน มึงให้มันขึ้นก่อน
ลองลองขึ้นก่อนได้ไหม
กูน่าจะรู้อนาคตเราแล้วว่ะเพื่อน
อ่า
ไอจีเอาไง
เฮ้ยกูรู้แล้วทำไง
เดี๋ยวขอไปลองแป๊บนึง
เฮ้ยไอจีได้รถแล้ว
เอาดี
ได้แล้ว
ไปไอ้สัส
มึงได้รถมันจริงๆเหรอ
เออมันขับไปแล้ว
เออดูกูไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเบรกโคตรดีไอ้สัตว์ออกเลยเจอกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่คือการขโมยเหรอวะเขาเรียกว่าขโมยเหรอ
เออเอออันนี้คือการตีเนียนมากกว่า
ไอเอ็มไปเจอกัน stadium เพื่อน
อะไร
โหยเหี้ยมึงดูรถอ่ะเดี๋ยวมึงดูนะอันนี้กูเดิน
เออ
เออ
หน้าใช่ไหมเพื่อน
เออ
แล้วดูกูถอยหลัง
เออนี่แหละมันโกงนี่แหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูถอยหลังโคตรไวมึงดูดิมึงดูดิแบบสลับ
ถอยหลังเร็วกว่าไปข้างหน้าอีก
เออ
ไอ้เหี้ยสลับแบบเนี้ยดูดิโอ้ยจัด
สงสัยต้อง
แล้วมึงดู ดูตรงมึงเลี้ยวดิมึงขับไปแรงๆมึงเลี้ยวอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมันโอเคอยู่นะ
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะกูเจ๋
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนที่ขโมยรถนำมาคืนด้วยครับไอเอ็ม
เอาแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เอ็ม
ไอเอ็มมึงก็พิมพ์ไปดิผมไม่ได้ขโมยผมยืม ผมยืมครับ
ยืมนานไปหน่อย ยืมไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้
อาทิก้า
หัวส้มขนาดนั้น
มึงไม่ต้องขึ้นก็ได้นะกูว่านะ มึงขึ้นได้เปล่าเฮ้ยขึ้นได้เนี่ย
เฮ้ยมึงมาดิ
ได้เปล่า
ไม่ถึง
กูกูว่ากูว่ามึงไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะมึงดูลาดราวข้างล่างมึงถอดหน้ากากออกเลยเว้ย
เดี๋ยวกูรอ โอเคเดี๋ยวกูดูข้างล่างให้
แล้วมึงก็ทำทรงเป็นประชาชนข้างล่างมึงแค่แบบเป็นสายเหมือนเป็นสายดูว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรแบบ
โดด
เออเออ
เออนี่กูได้เลยเพื่อนกูได้เลยเพื่อน
ไอเอ็มไปถ่ายเลย
กูหายทางไหนฮะ
ถ่ายเรียกค่าไถ่ไหม
เออหาเรื่องก็ไทยดิ
เรียกค่าไถ่ไหม ไม่ได้ขโมยแค่ยืมมานานไปหน่อยเฉยๆ
ไม่ได้ขโมย
เฮ้ยทำไมเสียงวออ่ะ
เอ็มตอบได้แล้วเหรอ
เฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ยเฮ้ยมามาตำรวจมาแถวนี้
ใช่เหรอ
เออ
เออเออ
รู้ได้ไง
มันรู้เหรอว่าอยู่
เนี่ยหลังกูหลังกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยตำรวจมาเอ็ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จี พี เอสหรือเปล่า
กูขึ้นไว้ก่อนมันจะถึงป่าวะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันมา
มันไม่เห็นหรอกเพื่อน
เออมันไม่เนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
งานไวว่ะเอ็มงานไวว่ะตำรวจงานไวว่ะ
เยียบไปไวชิบหาย
มันจี
ไอ้ซิก้า
พีเอส หรือว่าไง
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเลย
มันมีปะอุ้ยเอ็มเอ็ม
โอ๊ย จะทำเหี้ยอะไรสัตว์
อุ้ยมาอีกแล้ว
ไอ้ซิก้ามึงทำทรงไปไม่รู้นะมึงถอดหน้ากากยัง
ว่าไง ถอดแล้วถอดแล้ว
วิสามคัน
อุ้ยมัน
ไอ้เหี้ยมัน
เลยเพื่อน
เหินมันมันจะเหินขึ้นแล้วเพื่อนมันจะขึ้นมันพยายามอยู่
มัน เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ย มันจะมาเอารถคืนนะเนี่ยเราต้องเรียกค่าไถ่ว่ะเราอย่าเพิ่งเกมมึงมึงต่อรองกับตำรวจดิ
เออ
มันจะเหินไปอีกคันแล้ว
ไม่เอ็มมึงมึงมึงต้องเจนเย็นหนึ่งแสนเคเองไอ้เหี้ยมึงเอาอุ้ยเหี้ยเอ็ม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 มันถึงเนี้ยเนี่ยเอ็ม
อุ้ยติด ไปอีกแล้วอุ้ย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 คันนั้นถึงคัน
อุ้ย
ขึ้นขึ้น
นั้น
อุ้ยอุ้ย
คันนั้น
ถึงเปล่า
ใช่เหรอ
ถึงปะน่ะ
ไม่ถึง
เลย อุ้ย
ไม่ถึงแล้วเพื่อนไม่ถึง
อุ้ย โอ้โหล่วงเป็นฝนเลยเหี้ยอุ้ยมีฮอมามีฮอมา
ใช่เหรอ
ไอ้
ฮออยู่ข้างบนหัวกู
โอ้ทองบนหัวมึงอะ
ไอ้เหี้ยเราต้องลงแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยมึงลงแล้วเหรอ
เออลงแล้วไอ้เหี้ยไม่ลงไม่ได้
เออลงแล้วลงไปเลยสัตว์
เอ้ยมันลงตามมึงอยู่มันตามมึงอยู่มันตามมึงอยู่ตามตามเตอะตามเยอะตามเยอะเพื่อน
ทำไมรถกูดูอืดๆวะ ไอ้เหี้ยเอ็มทำไมรถเราดูอืดๆวะ
มึงบอกตำรวจแรงไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยแม่งดูอืดที่ผายเลยสัตว์
เออ ไอ้เหี้ยรถ
ไอ้เหี้ยมัน มันอืดกว่ารถซีวิกเราอีกไอ้เหี้ย
ตามอยู่มันตามอยู่ มันชนมันชนมันชนมันเริ่มตามอยู่
เออไอ้ซิก้ามึงมึงไม่ต้องตามมานะ เดี๋ยวกูเอาหลุดก่อนเราต้องหลุดก่อนแล้วถึงจะเรียกค่าไถ่เหรอเพื่อน
ได้ได้
มึงไปก่อนมึงไปก่อนไปก่อนเจอกันที่อื่น
เออหลุดหลุด ปีฮอตามฮอตามฮอตามไอ้เหี้ย
โอเค
ชิบหายแล้วกูนึกว่ากูอุ้มเอ๋อ
ไอ้จีกูว่ากูว่ามึงต้องไปบ้านว่ะมึงต้องเข้าบ้านหลังใดสักหนึ่งละ
เดี๋ยวกูจะสลัดหอก่อนเพื่อน
โอเค
ไอ้เหี้ยกูจะเรียกค่าไถ่แล้วขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไปเจอกันบ้านไมเคิลไปเจอกันบ้านไมเคิลไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูสลัดไอ้คันนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยฮอตามจัดเลยไอ้สัตว์
เอ้ยกูรู้ละไอ้จีไปไลน์ที่
เฮ้ยกูว่ากูหลุดอยู่นะ หลุดป่าวะหออ่ะ
หลุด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 เอ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดตามมาอยู่
หลุดก็เหี้ยละ ไอ้เหี้ยตำรวจมา
เหี้ยภารกิจใหญ่
เนี่ยแอบซ้ายเนี่ยแอบซ้ายเอาไม่เข้าซ้ายอ่ะ
ไปต่อไปต่อเราต้องทางอุโมงค์ดิเพื่อน
ยิ่งกว่าไฮอีกไอ้
เออกูว่าเล่นออฟไลน์เหี้ยเหมือนเล่นออฟไลน์อ่ะ
มีโฮ
เออ
ที่
มีฮอ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
แบบมีฮ
มาเต็ม
เพื่อนหลุดแล้ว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 
อตามอ่ะ กูว่าหลุดยังไงก็หลุดเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง มึงเจอบ้านบ้านบ้านหนามบอลบ้านหนามบอล เออนี่แหละเพื่อน
เอาไงดีวะเอ้ยเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ
มันวุ่นวายอยู่ด้านสอนอเว้ย
โอ้
เอาตรงนี้แหละเอ้ยเอ็มเอ็มเอ็มมึงอย่ามึงอย่า เอาตรงนี้แหละ
ถ่ายกระติกน้ำมาก่อนเพื่อน
อ่ะ
ถ่ายกระติกน้ำมาก่อน
เปิดประตูยังไงวะนี่ไงอ่ะกูเปิดให้อ่ะมึงถ่ายเลย
อ่ะอ่ะถ่าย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 กระติกน้ำ
เอ็มเนี่ยเราจะนัดพบตรงนี้แหละมันน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะถ้ามันถ้ามันไม่รู้อ่ะ
เออ
นัดพบวะ
ตรงนี้ให้มัน มึงมามึงมึงบอกมันจุดอยู่ตรงไหนวะ หกหนึ่งสองศูนย์บอกไป
นี่ไง
เฮ้ยมันมีกระติกด้วยวะ
<laughs>
ไอ้ยะเทวะ
ติ่งน้ำเย็นนะ
มึงบอกมามาเจเจรจากันตรงนี้เนี่ยมึงบอกเลยครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเราจะเอาอีกครึ่งหนึ่งยังไงตอนนี้มันบอกว่ายังไงนะตำรวจอ่ะกูมัวแต่ขับรถไอ้เหี้ย
ให้เห็นรถก่อนครึ่งให้เห็นรถก่อนเดี๋ยวโอนให้
มา
มาดูรถได้เลย
ครึ่งนึง
เจรจากันตรงนี้นะ
ครับบอกมัน เออมึงมึงบอกมันมาดูรถได้เลย
ที่ไหนที่ไหน
เนี่ยหกอะไรนะหกหนึ่งสองศูนย์
หกอะไร หกหนึ่งสองศูนย์ มาเจรจาตรงนี้นะหกหนึ่งสองศูนย์
มาเจรจาตรงนี้นะครับ
มาแค่ทางบกนะครับ
เออ
เออเออมันเริ่มไปแล้วนะ
เริ่มไปแล้วใช่ไหม
มันเริ่มขึ้นไปแล้วเริ่ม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 จะขึ้นไปแล้วเสียงวอใกล้ละ
โอเค
อย่ามาทางอากาศ
เออบอกมันอย่ามาทางอากาศ
ถ้ามาเดี๋ยวรถหาย นี่ไงนี่ไงนี่ไงบีบแตรดิ เอาคุณตำรวจว่าไง
เออกดตะโกนดิ มึงเจรจากับมันเอ็ม
ยังไงครับคุณตำรวจ ไอ้ดีหนึ่งเก้าสี่ครับห้าหมื่น
เฮ้ยอย่าตุกติกมันจะขึ้นมามึงบอกมัน
อย่าตุกติกครับอย่าตุกติกอย่าตุกติก
มันจะขึ้นมันจะขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้จีมันขึ้นแน่นอนเพื่อน
เหี้ยละ มึงบอกมันมึงบอกไอ้ตัวข้างล่างอย่าตุกติก
อย่าตุกติกครับอย่าตุกติกอย่าตุกติก ตุกติกรถหายนะเดี๋ยวรถคืนนะ
มันบอกว่าไง
ไม่เอาลงไปคุยก็โดนจับดิ
เฮียอะไรเอ็มมันมาเลย
เฮ้ยมันพยายามเหินมันพยายามเหินพวกมึง มันพยายามเหินอยู่นะ
เออเบรกเบรก
ไอ้เฮียเอ้ยเหลี่ยมมันเหูลี่ยมเอ็มมึงบอกมาดิ
อ่าเสร็จก เนี่ยเหลี่ยม เหลี่ยมหนาเตอะ
มึงบอกดิเฮียมันเหลี่ยมมะเนี่ย ดีนะกูขึ้นหลังคาไม่งั้นถ้าแม่ง แม่งทางแบบทางปกติโดนจับแน่เฮีย
เหลี่ยมหนาเตอะ
มันไม่ยอมกูว่ามันไม่ยอมให้เราหรอกมึงเชื่อกูดิ
รู้จัก รู้จักรถกบไหมคุณตลอ
ยังไงมันก็จะจับเราอ่ะ
มึงจะจับให้ได้เว้ย
เออ
เฮ้ยเฮียมันจะบินมาแล้วเอ็ม
ใช่เหรอ แอร์เย็นเย็น
มันบินมา
<laughs> ไปขึ้นใหม่เลย
<laughs> เอาดิ กู กูมีหลายหลังไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เหมือนกันเพื่อน
เฮ้ยเฮียอุ้ยอุ้ยเฮียกูจะตก
เฮ้ยมันชน
เฮียละ เฮียละเอ็ม เฮียละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ได้เพื่อนได้
มึงอย่าโดนจับนะเว้ย
อุ้ยยิงมันยิงแล้วเพื่อนมันยิงแล้วเพื่อนออกทางไหนอะ
ขอบคุณ ขอบคุณ ออกทางนี่ไงเพื่อนขอบคุณที่มันชนไอ้เหี้ย
ออกทางนี้เพื่อนเออไปไปหายหาย
หาย
หาย
มึงพิมพ์ไปหาย
หาย
หายก็เหี้ยละ
แวบ
ไม่เฮ้ยเหี้ยยางเราแตกเหรอ
ไม่แตกไม่แตกเพื่อน เฮียแต่มันเหินมาแบบเหินเลยอะเฮียนั่นอะ
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยมึงอย่าฟักอยู่ตอนเนี้ยกูขอหลุดก่อน เหี้ยรถมันแรงกว่าเราอ่ะ
รถมันแรงจริงไอ้เฮียมันรถเรามันกล่ำจังวะ
เราโดน คันอื่นแรงกว่าปะวะ
เฮ้ยแต่เราเล่นในเมืองเล่นในเมืองไหวอยู่เราอะ รถเราเลี้ยวดีเฮีย
มึงจะเอาข่าวดีหรือข่าวร้ายวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยชินรถด้วยว่ะ
ข่าวดีเอาข่าวเอาข่าวอะไรก่อนข่าวดีปลอบใจ
เอาดีเลย
ข่าวร้ายคือไม่มีใครอยู่เลเวล
ชิบหายแล้วมันมันไป
ข่าวดีอะ
airdrop มันไป airdrop
เออเออ
และและข่าวดี
ข่าวดีคือต้องรอเพื่อน
เอาดีอะ เอาดีตรงไหนวะไอ้เหี้ย
รอเฮียอะไรล่ะกูโดนไล่ไอ้สัตว์
กูโดนไล่เนี่ย
ไม่ยอมจ่ายจริงๆว่ะหายว่ะ
เฮ้ยกูว่าเราหลุดได้อยู่เพื่อนเชื่อกู
หายหายเพื่อนหายหายหาย
ประกาศหมายจับเองจากอะไรได้จาก
ประกาศ ไอ้เอ็มมึงโดนประกาศหมายจับเนี่ยประกาศหมายจับคุณสกาวรอนเนื่องจาก
ใช่เหรอ
เนื่องจากขโมย
ขโมยรถเจ้าหน้าที่หน่วยงานเป็นเวลาสามชั่วโมงเหี้ย
เป็นเวลา ปกติเที่ยงคืนสิบแปดไอ้เหี้ยเอ็ม
กูไม่อยู่หรอกไอ้เฮียทางกูไปเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอาชิบหายเอ็มมีค่าหัวไหมครับ เหี้ยอะไรไงกูว่าจากที่เราไปไถ่ตำรวจเนี่ยกูว่าเราเนี่ยจะโดนไถ่ละ
เดี๋ยวมึงขับไปเนียนดิขับเนียนดิ
มึง ลองล่อมันมาดิแล้วมันแจ้งว่ามันนั้นขโมยรถตำรวจ
เออบอกเหี้ยเราเนียนเป็นตำรวจได้ยังวะเพื่อน
เออเนียนเนียนเนียนไปเนียนไปเพื่อน
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
มันยิงกันอยู่เพื่อนมันยิงกันอยู่
เฮ้ยถ้ามันยิงเราอ่ะ เหี้ยเราเนียน
มันไม่ยิงหรอก
เฮ้ยเหี้ย
เราเนียนเราเนียนเพื่อนเราเนียน
ทีเนี้ยสัตว์เลยตอนนี้เออเราเป็นตำรวจแล้ว
ไอ้เฮียเราโคตรเนียนเลยเพื่อน เราตำรวจแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่ขับรถตามขับรถตามขับรถตามเคสเนี่ยแล้วเรามาจอดข้างดิ
จะเอาไอ้เหี้ยมันบอกว่ามันเจอว่ะมันรู้แล้วว่ะ เหี้ยละ
ไอ้สัตว์กูสัตว์เนี่ยตั้งนานไอ้เหี้ย เอาดิไอ้เหี้ยรถเรารถเราแบบเลี้ยวแบบถนนน่ะ เกาะถนนร้อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยรถข้างหลังเหมือนวับว้าวว่ะ
ปั๊บรถมึงก็ว้าตอนเนี้ยกินกาแฟชิวๆ <laughs> จะพักมาแล้วมึงดูนะ เฮ้ยมาเลยเพื่อนเห็นเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ไอซิไอซิก้าเปล่า
นี่กูนี่กูนี่
ไอสัตว์กูตกใจ
เอามึง
เฮ้ยหลังมึงหลังมึงหลังมึงมา
หมดดำดำเดียวมา เหี้ยแล้ว
เฮ้ยหลัง
มึง กูลืมดูหลังไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะ ไปแล้วพวกมึงไปแล้ว
กูลืมดูหลังเนี่ย
ไอ้ เยอะสัตว์ ไปแล้วจุยอุ้ยสองคันสองคัน
วอเจ็ดวอเจ็ดวอเจ็ดมาแล้ว อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยระดับการเบรกนี่คือแบบจิ๊กอะ
เฮ้ยโอ้โหมันขี่ก้นขี่ก้นเราอุ้ยอุ้ยหนึ่งยางแล้วเพื่อน
อุ้ยเหี้ยเฮ้ย ชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
ความไปแล้วเนี่ยคันอุ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
จีมันตามมัน
ไม่เกมเพื่อนไม่เกมเหี้ยกู
มันตามหนักเลยเพื่อนมันตามหนัก
เจ๊ ไอ้จี้สองยางแล้วเพื่อน
อุ้ย สวยเพื่อน มันลงมันลงตามไปคันหนึ่งสองคัน สวยสวยไปอีกไอ้จีกูว่าจิบหายละ
อุ้ยเหี้ย
เจ๊
ต้องซ่อมรถรอมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เราไม่โอ้ยเหี้ยกูค้าง ไอ้เหี้ยเอ็มมึงขับหลุดใช่ไหม ไอ้เหี้ย
หา
เออ
ดีนะไอ้สัตว์แล้วตำรวจไปให้เล่นต่อ
เหี้ยนี่หาเคสอ่ะ
เมื่อกี้มันมาแบบหากูเว้ยแต่มันหาไม่เจอไอ้สัตว์
ใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วกูมาเสือกหลุดที่อะไรตอนสองล้อเมื่อกี้
เออ
ไอ้ที่กล้ากูอยู่ข้างล่างข้างล่าง
อยู่นี่เพื่อนกูอยู่นี่ข้างหลังข้างหลัง
เมื่อกี้โดนยิงสามล้อนะเว้ยแต่กูไม่เกมอ่ะกูเกมได้แต่กูไม่เกมแค่นั้นแหละ
ใช่หรอไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วไอ้สัตว์ ที่มาของรถดับจับไม่ได้
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวกูไปส่ง
เออรถไม่ดับแต่กูไม่ได้
รถไม่ดับจับผมได้
ไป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 
ไปหาไอ้เอ็มก่อน
ไปหาเอ็มก่อนไอ้เหี้ยมึงเห็นปะน่ะ
ไหน
ข้างบนหัวมึงน่ะ
มันไม่ดูไม่รู้เป็นเราเพื่อนไปโรงพยาบาลดีกว่า เอออุ๊ยอุ๊ย
สุดหล่อก่อสร้างวะ
ฮัลโหลโบฮัลโหล
เอ้ยเหี้ยมึงพากูมาหาตำรวจเหรอไอเอ็มไอ้สัตว์
สัตว์ อะไรเหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูจะเลี้ยวนี่เจอพอดี
เหี้ยมันไล่เราเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเลี้ยวขนาดนี้ไอ้สัตว์มึงรัดเข็มขัดยัง
หมอหมอเขาเต้นหมอเขาเต้นรำวงกันเต็มเลยว่ะ
กันเลยเพื่อน
รัดแล้วใช่ไหม เหี้ยข้างหลังแรงว่ะอุ้ยเหี้ย
เออ โอ้ยแตกหนึ่งไอ้
เหี้ยมันแม่นมันแม่น
เหี้ยมันแม่นจริงไอ้ที่กูว่าเราน่าจะเกมรอบเนี้ย
ไม่เกมเพื่อนมึงเชื่อในไม้จีเพื่อน
เดี๋ยวได้ไม้จี
เกมหรอก
เชื่อในไม้จี
มึงดูรอบหลังมึงกอดไม้จีมึงดู
โอ้โหไมจีมึงสี่คันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบมันเร่งแบบไกลๆเลยมันเร่งแบบโคคนแม่เร่งอ่ะตอนเนี้ย
ไมจีสี่คันอะ
มึงเชื่อในไม้จีเพื่อน
มันดูตูดมากเพื่อน มันดูตูดมันดูตูดมากเพื่อน
กูกูปิดเหลี่ยมมันอยู่
มันดูตูดมากเพื่อน
เฮ้ยฮอตามนะเพื่อนฮอตามไอ้จี
อุ้ยอย่าชนอย่าชน
สวยเพื่อน
เอ้ยมันหล่นมันหล่น
สวย สวยสวยมันลงหมดมันลงหมดมันลงหมด
ได้อยู่
เชื่อใจในไมจีแค่นั้นแหละ
เชื่อใจในไม้จี
เราหายแล้วเพื่อนหายแล้วเพื่อนเราหายแล้วเพื่อน
กูว่าในเมื่อเราไม่ได้เงินแล้วเราก็ป่วนตำรวจเลยไหมเราก็ให้ตำรวจไล่เลยไหม
เออปวดแม่งเลย
เฮ้ยโอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ขับรถไปหลังสอนอด้วย
เราจะมาทดสอบฝีมือตำรวจกัน
ยาฮู
อู้เหี้ยอะไรล่ะ
โดนละมันบัฟนะมึงมันไม่ได้ยิงเฉยๆนะไอ้สัส
เชื่อใจในไมจีเฮียมึงเถิดระเบิดดิ
กูกูกลัวกูโดนระเบิดเองเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหสัตว์มึงดูมันมาตามทั้งโรงพักปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮียมันรถกูนี่ไง เดี๋ยวโดนคดีไมจีหาย
เออเออเออ
มันบอกว่าไง
เดี๋ยวโดนคดีไมจีหาย
<laughs> เนี่ยกูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามาจีนี่แหละโดนจับด้วย
กูกูโดน กูกูโดนนะกูบอกเลย ไอ้เหี้ยตู้ปลามีแต่คนมาหากูดูทรงนะ
จรวดเอ้ย ได้อยู่เราอะ
มึงนี่ เอฟซี ทั้งเมืองอะกูบอกเลย
เดี๋ยวโดนคดีไมจีหาย
ได้อยู่
หายจริงไอ้เหี้ยจีหายตลอดไอ้เหี้ยกูโดนอะ
ไอ้เหี้ยมันจัดมันจัด
อะไรอะ มาดิ มาดิ มูฟมูฟเมนต์มูฟเมนต์ มูฟ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตำรวจมัน
เหี้ย
ว่าตำรวจมันตึงเกินไปเปล่าวะ
จอดพิมพ์ด่ากันอยู่
ตำรวจก็ตึงรถรถตำรวจมันตึงด้วยไอ้เหี้ย
เขาเลยแบบเกลียดตำรวจอะ ว่าตำรวจประเทศนี้ตึงนะตึงด้วยตึงตึง
จริงจริงเหี้ยแรงจัด
ประเทศนี้ตึงกูถือว่าตึงเลยอะตำรวจประเทศเนี้ยตึงมือเลยอะถ้าแบบตำรวจถ้าไม่มีรถอย่างงี้กูว่ากูเกมไปนานละ
ตำรวจยังมาอยู่อ่ะ
มาอยู่มาอยู่เหินนี่ดิ
เอ็งเชื่อในไม้จีเพื่อน
เจอในมาจีกอะ ไอ้เหี้ยรถมึงทำไมวิ่งกลับจังอะ
มันเป็นหญ้าเมื่อกี้ เหี้ยอย่าอย่าอย่าหงายก็พอ
กูเห็นไอ้เหี้ยนั่นยังจอดตอบทวิตกับไอ้เหี้ยที่มันด่าตำรวจอยู่เลย <laughs> ตำรวจจอดด่ากัน
เชื่อใจเลยไมจีเย้เลยปฏิหารย์ปะนี่
เออ
เฮ้ยเหี้ย หลังคาเพื่อนหลังคา
เออตำรวจปิดโอ้ยมาแล้วเพื่อน อยากไม่แตะเอากูไม่ลงแค่นั้นแหละ
รถไม่ดับจับไม่ได้
รถดับ ไม่ได้เฮีย
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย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 วัก
อุ้ยเหี้ยคือแบบกูไม่ชินเบรกแบบนี้ว่ะเหี้ยมันจึ๊กนึงคือแบบกูหยุด
เฮียหอ
โอ้ ทั้งสอนอเพื่อน
ไอ้เฮียแบบมึงกดบอดิกดบอแบบเรียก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 อะไรดิ
เอาวะเออกู
เรียกส้นตีนอ่ะเออ เจอใจในไมจีเฮีย
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ย ไม่ชอบ
ระเบิดวะน่ะ
ดูว่าคือจะโดนซะแล้ว
ระเบิดวะน่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไต่แมงมุมมาครับเนี่ยโอ้ยมันไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
มาแล้ววะ
ไปข้างล่างเพื่อนเออสวย
เฮ้ยเฮียอย่าโดนป้ายเฮียเดี๋ยวกูพลิก
นั่น
ดูหลอกว่ำ
ความความมันคว่ำอยู่แล้วมันไม่ได้หงายรถอ่ะ
กูว่าต้องซ่อมกันว่ะเพื่อนครึ่งหลอดว่ะ
ใช่ใช่
เฮีย
สะบัดหลุดดิสะบัดหลุดก่อน
เดี๋ยวหลุดก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
หลังมานี่เหอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไล่มันมันดักพวกมึงแล้วมันดักแล้วมันดักหน้าดักหลังเลยนะ
เฮียมาทั้งโรงพักแล้ว
เห็นอยู่กูเห็น
ตอนเนี้ย
เขาเนี่ยไอ้เฮีย
อยู่เพื่อนกูเห็นอยู่เพื่อน
จากกูเรียกค่าไถ่กูกลายเป็นโดนอะไรเนี่ย
โดนไล่แบบ
คือโดนไล่ได้ไงก่อนไอ้เหี้ย มึงขับไปหน้าโรงพยาบาลดิเพื่อน
หน้าโรงพยาบาลก็เฮียแล้ว
มึงหน้าโรงพยาบาลเลย
มันชะลอนะหน้าโรงพยาบาลน่ะมึงระวัง
เอ้ย เอ้ยกูจะบอกเขามาใกล้มันจะไปทางไหนกูจะบอกให้มึงก็หลบนะ
ได้
มาเลยเพื่อน มามาทางขวามึง มาทางซ้ายแล้ว
กูเฮียคันหลังนี่แรงว่ะรถเราจะพังไงเพื่อน เราต้องสลัดให้หลุดว่ะ
ใช่ปะ เอ้ ยมันเสียหลักมันเสียหลักมันเสียหลัก
อุ้ยเฮีย
ได้อยู่ได้อยู่มาอยู่สองคันเพื่อน
ต้องสลัดให้หลุดเว้ย
โอ้โหมึงไม่หลุดละหอตามอยู่กูบอกเลย
กูเห็นแล้วฮอไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบชนฮอไอ้เหี้ย
กูว่าหลุด
เฮ้ยมึงทำหนังเดอะฟาสดิมึงชนฮอดิ
เออ <laughs> เฮีย
มึงเหินไปชนฮอดิไอ้เหี้ย เฮ้ยมันตามมาเพื่อนมันดักหน้าเราคันนึง
ระวังรถมึงระเบิด
นี่โอ้โหเหิน
โอ้ยเฮียเหินไปไหนเหินไปไหน
นะเว้ย
ไอ้เฮียกูรอดแล้วมั้งเนี่ย
ทำอะไรเราไม่ได้เพื่อนฮออ่ะ
มึงรู้ได้ไงมันมาใกล้ๆแล้วมันยิงโดนนะเว้ย
มันยิงไม่ได้เพื่อนเชื่อกู
เฮ้ยเอ็มขึ้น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  เอ็ม
มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนขึ้นดีสัตว์
บนหัวบนหัว
มันไต่ออกมาไม่ได้เพื่อนมันไต่ออกมาไม่ได้ โอ้มันไหลมาแล้วเพื่อนทางนู้น
อยู่แถวไหนกันวะ
อยู่แถวแถว
อยู่แถวสภา
แถวแถวไหนวะเอ็ม
สภาวดไอ้เหี้ย
เฮียตำรวจมาแล้วว่ะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียมาไวอยู่นะมันมีมันมันมีฮอมันแจ้งเคสได้อะ
อยู่รางรถไฟรางรถไฟ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วจะไปหน้าโรงพยาบาล
เออ
โอ้โหเฮียมันจัด
จะไปทางหน้าโรงพยาบาลอยู่อยู่อยู่ที่พารถที่พารถ
อุ้ย อุ้ยเฮีย
อุ้ยมึงจะทำไมอ่ะ มึงจะรอทำไมอ่ะ
มันบั๊มได้เลยเพื่อนเราขโมยรถอ่ะ
ใช่
เออ
เฮียแต่คันหลังแรงว่ะกูว่าไม่น่าจะไหวว่ะ
เหี้ยคันนั้นแรงจัดเลยผบไม่ได้เหี้ย
ต้องเอาคันนี้หลุดต้องเอาคันนี้หลุด
สลัดให้หลุดสลัดให้หลุดเพื่อน
โห แรงจัด
เฮียคันนี้แรงจริง
รถไม่แรงทำอะไรเราไม่ได้เว้ยรถมันดับจับกูไม่ได้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันเสียหลักเองว่ะ
ใช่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 เพื่อน กูว่ารถมึงกลับนะไอ้เหี้ยวิ่งไม่ถึงสองร้อยสักทีสัตว์
อุ้ย มันลงไปเต็มเลยเพื่อนทางน้ำพวกมึงอ่ะ
เออ กูสลัดหลุดแล้วเพื่อน
โอ้กูสลัดอยู่อยู่ โอ้โหหลุดเปล่าวะ
กูขึ้นมาไฮเวย์แล้วเพื่อน หลุดไล่ฮอบนหัวมึงเนี่ยหลุดไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย <laughs> มึงดูดิว่าเราจะจบยังไงวะไอ้เหี้ยจุดจบของเราเนี่ย
อย่าลำกันครับอย่าลำกัน
มันไล่มึงอยู่ไล่มึงอยู่
เหี้ย รถคันนี้ต้องเลี้ยวอย่างเดียวเว้ย ถ้าเราเจอคันที่ไวๆอ่ะเราต้องเลี้ยวว่ะ โอ้ยเหี้ยเอ็ม
โอ้โห
มีเวลแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเยอะสี่คันเลยสัตว์
เหี้ยละ
เยอะจริงเยอะจริงรีบขึ้นไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้าคันเพื่อน
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย เอ้ยเหี้ยขอบคุณขอบคุณ
สวยล่วงสวยสวย ขึ้นมาขับขึ้นมาขับขึ้นมาเอ้า
มึงอยู่มึงอยู่ไหนวะไอ้ซีวิกตัวเนี้ย
โอ้ย
ข้างหน้ามึงนี่ไง
ไอ้จีมึงกับกูน่าจะน่าจะเกมกันละดูทรงละ
ไม่เกมไม่เกมไม่เกมถ้าตราบใดที่มันชนเราแล้วเราขับได้
สวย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 อย่างเดียวเลย
ซิก้ามึงเตรียมพร้อม support ได้เปล่า
มึงเห็นกูยังเนี่ยกูจอดข้างๆเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงมึง
เห็นแล้ว
ได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่กูไหว
เห็นแล้วแต่กูทำอะไรไม่ได้
ไปไปไป มีรถพังคันหนึ่งมีรถพังคันหนึ่ง
เอ็มรัดเข็มขัดยัง
รัดรัดอยู่รัดอยู่เพื่อน
ตามอยู่ตามอยู่
เออต้องเหินนี้เฮีย
เฮีย
ติดแล้ว
ไปละจัด
ไปไปเลยไปเลยเลี้ยวซ้ายไปมันตามไม่ได้มันมันอ้อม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 ไปไปไป
ไอ้เหี้ย ตามไม่ได้ก็เฮียเรามาเป็นแผงเลยเฮีย
ฮอฮอตามฮอตาม
มาเป็นแผงเลยเฮียเอ็ม
เฮ้ย มหาโจรจะโดนจับไปเฮียดูโซนแล้ว
โดนละพวกมึงโดนละไอ้ดอมมินิกโชเลโต้ทั้งหลาย
ไม่โดนไม่โดนเชื่อกู มึงเชื่อในไม้จีเดี๋ยววะเพื่อน
เชื่อในไมจี
เออตาม มาจีตามไปสาม
เฮีย
มึงไม่ต้องมาจีไอจีตามไปสามคันตอนนี้
มึงระวังนะเว้ย เฮ้ยมึงเหินโดมมึงดิเหินโดมดิ
ไม้ ไม่ต้องเหินโดมผมมาตรงนี้ เฮียละ
ตำรวจชนรถกูเฮีย
เฮียละเอ็ม
อะไร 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 ตันอะไรไม่ตันเพื่อน
ทาง ไม่ตานกูแค่หลอก เฮ้ยข้างหลังกูมาแล้ว
หลังมา กูจะดูให้มันมาทางไหนเพื่อน
ไปทุกทางอะบอกเลยตอนเนี้ย
ตามมามันตามมามันตามมามันตามมา มันจะชาร์จมันจะชาร์จซ้ายมันจะชาร์จซ้ายเพื่อนโอ้ยมันเสียหลักมันเสียหลัก
กูกู กูทางตรงกับมันไม่ได้ว่ะ
ใช่มันต้องเลี้ยวมันต้องเลี้ยวเพื่อน โอ้ยเหี้ยแบบเหมือนมดอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
กูทางตรงกับมันไม่ได้แล้ว
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน รถมันหิวเลือดรถมันหิวเลือด
ไอ้เหี้ยกูไม่ชินกับการเลี้ยวแบบนี้เลยว่ะมันเลี้ยวแบบจึ๊กอะ
รถมันหิวเลือดเพื่อน รถมันมาแล้วเพื่อน เนี่ยกูอยากให้รถอย่างเงี้ยรถอย่างเงี้ยจะอยู่ในแบบ รถกู character ส่วนตัวอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยฮอมันขับโคตรต่ำเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยละ
มัน
โอ้
เหี้ยละ
ย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้มันยิงมันยิง
รถแต่เอ้ยรถเขารถเขาเมียใหม่ยิบเลยวะ
โอ้
แทบจะติดถนนอยู่แล้วฮออะ
โอ้
รถใหม่จังเอ้ยควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้น
โดนแล้วพวกมึง เนี่ย
รถใหม่อะไรล่ะคุณ
ควันขึ้นมา
ไอ้จี
ตำรวจ
ไอ้จีไอ้จี
ไอ้ชิก้ามึง support พวกกูได้เปล่า
ทำไงอะเพื่อนตอนเนี้ยอะ
ไอ้จี ยาสองยาเลยเพื่อนควันขึ้นแล้วเพื่อน
สองยางหลัง สองยางหลัง
เลี้ยวดิเออเลี้ยวไปเออเลี้ยวไปสวย
เนี่ย
เอ็ม
ไอ้จีอะ
ซิก้ามึงมึงไปอยู่จุดที่ มึงเห็นอันนี้ปะตึกอุ้ยเฮียไม่ได้แล้วว่ะกูว่าไม่น่าถึงเพื่อน
ทำไมวะ
กูว่าไม่น่าถึง กูว่าไม่น่าถึงเอ็ม
ฟังฟังแล้วมั้งอ่ะ
จี ไอ้จี
มหาโจรโดนจับ
ไอ้จี ไอ้จีแกช่วยกูด้วย ไอ้สัส
กูช่วยไม่ได้มึงโดนยิงเออเออเออกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ข้างหลังข้างหลังวิ่งมา
โอ้ยเฮียมันล็อกมาแล้ว จิก้า จิก้า โอ้ยกูรอดกูรอด จิก้าไปไป
ไอ้เหี้ย เหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยไปมึงไปมึงไปมึงไม่
กู
เฮ้ยตามมันตามจี
รอด
มึงตายแน่มึง
ตาม
มึงไป
ตายแน่มึงตายแน่
มึงกูเชื่อในมาจีจิก้าเชื่อมาจี
ไอจีเนี่ยนะมึงยิงกูเลยแต่ไอจีมึงฮะ
กูเล่นอยู่
มึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่ เกมคู่ดูทรง
ตามสูตรเพื่อนตามสูตร
ไอ้เหี้ย
หรือลง
ลงลงได้ยังไงมึงดูเต็มเนี่ย
วิ่ง ไอ้จีตัวใครตัวมันแล้วเพื่อน
เชื่อในไมจีเป็นไง
โอ้ยเฮียกูหลุดโอ้ เฮ้อ
กูว่าจะลดต่ำๆอย่างน้อยอย่างน้อยสามชั่วโมงอ่ะดูทรงละแหกคุกได้เพื่อน
ตายกูตาย เออว่ะให้คุกได้ว่ะมันหนักด้วย
มึงถอด ชุดไอ้สีแดงๆมึงก่อนไหมไอ้
โอ้ยเฮียมันออกไปแล้วมันนี่ไงตาม
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตามตาม
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเรามีออกได้เพื่อน
เราเราเรา เราต้องแบบมึงกั้นหายใจกั้นหายใจ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ใช่ใช่กั้นหายใจ
เฮ้ย
กั้นหายใจมันไม่เห็น
เฮ้ยมันต้องไปฝั่งโน้นหรือเปล่าวะเพื่อน
เออใช่ อ๋อเหี้ย สูตรไหนเนี่ยเหี้ย